ก็ใจอยู่กลางคืนก็ใจเป็นแสงสว่าง มาแล้วก็เลย
ปั่นไฟฟ้าเนาะ
บ่ค่อยเดือดร้อนก็ได้
เดี๋ยวไฟฟ้าเข้าแล้ว
เอาไฟฟ้าเข้าแล้วแหละ กูอยู่ในผู้ มาสามเดี๋ยวอย่าง
ลง
ผมจะถามตัวถามอาจารย์
เปิ้นบอกกี่ลูก
คนมากวาด
เอาไปทำปุ๋ยเนาะ
เลี้ยงปกติ
อันฤาษี เดี๋ยว
อ่อน ขาว
สุดยอดสวยงามมาก ครับ
แต่
ขี้ค้างคาวแล้วลูก
เขามากกว่าเขาอย่าง
มุมค้างคาวนี่
นู่น นู่นมุมรักนี่เข้าไปเลย งามขนาดละ
คือปั้นอยู่นี่เหมือนแล้วครับเนี่ย
เหมือนละ นี่ช่องแคบที่ว่านั่น
ครับ
กับตัวนี้แหละ
ฮะ
มันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันเนี่ย
อืม
แล้วก็เตียวเข้าไปตรงไหนเนี่ย ไป ช่องแคบ
มาครับ ผมก็บ่ไหว เหม็นขี้ค้างคาว
เออละ เปิ่นก็ถึงได้ตั้งชื่อว่าวัดถ้ำเทพนิมิตร เพราะมันมีถ้ำอยู่ที่นี่
ครับ
เป็นถ้ำค้างคาว ก็คือ ถ้าผ่านช่องแคบไปก็โอ้ไปไกล นู่นแหละเกือบอำเภอจุนนั่น
ค้างคาวที่มาอาศัยอยู่ในวัดถ้ำนี่เนี่ยครับ พระอาจารย์คาดว่าประมาณสักเท่าไหร่ครับ
โอ้หลายหมื่นอยู่
หลายหมื่น
เป็นหมื่นๆตัวนั่นแหละ
ครับ ถ้านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชมเนี่ย ควรจะมาในช่วงระยะเวลาใดครับ
ถ้ามาแอวถ้ำก็มาได้ตลอด
ครับ
เขาก็จะอยู่ในถ้ำตลอดถ้าจะมาพอค้างคาว แต่ถ้ามาพอค้างคาวออกจากถ้ำก็มา 6 โมงเกิง
ครับ
18.30 น.เป็นต้นไปเขาก็เริ่มออกช่วงพลบค่ำพอดี เขาก็จะบินออกเพราะ
อืม
ค้างคาวมันนี่เป็นค้างคาวที่ว่ากินแมลงไม่ได้กินผลไม้เนาะ
อ๋อครับ
เขาก็จะกินพวกผีเสื้อพวกอย่างแมลงต่างๆเป็นอาหาร
อืม